เขาย่านแต่หน้าว่ามาทางไหนแต่หน้าทางไหนเขาย่าน มันไปนอนหน้าบ้านเขาน่ะหน้าเขาย่านหลัง ก็แมนอยู่เข้าใจอยู่ก็บ่ได้เป็นหยังดอกเพิ่นบ่ได้สร้างความเดือด
ทีมงานน้องกัปตันครับ สุดยอดของการเดินทางครับทีมงานน้องกัปตันครับ
สวยครับคุณสวย
การสปีดตัวจังหวะแรกถือว่าสวยงามมากๆครับน้องกัปตัน
สองมือน้ำหลังสองมือควันพานตลอดเลยครับ
รอลุ้นที่โชคที่หมาครับทีมงานน้องกัปตันครับต้อมโคยเสียกโตซ่าสั่งลุย รอลุ้นที่โชคที่หมาครับทีมงานน้องกัปตันครับสุดยอดมากๆครับ มากน้อยเป็นไรโปรดติดตามครับทีมงานน้องกัปตันโตซ่าต้อมโคยเสียกสร้างสรรค์มากน้อยเป็นไรโปรดติดตามครับ สุดยอดมากๆครับน้องกัปตัน
มานำปักไฟ
ต้อมโคยเสียกเอวไวครับผู้สร้างสรรค์
หมอมาเอาขึ้นบรรณาขาว